ข่าวด่วนสายชิปนะครับผมวุฒิสมาชิกจากทั้งสองพรรคของสหรัฐนะฮะกำลังผลักดันกฎหมายใหม่นะครับเป้าหมายก็คือบล็อกนะฮะไม่ให้บริษัท NVIDIA ของเราเนี่ยนะฮะขายชิป H200 นะและ Blackwell นะครับให้กับจีนเป็นเวลา 30 เดือน โอ้โหพูดง่ายๆก็คือล็อกข้อจำกัดส่งออกที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยให้แน่นกว่าเดิมนะครับผมก่อนที่ทำเนียบขาวเนี่ยจะตัดสินใจเรื่องการอนุมัติ H200 นะครับผมทำไมถึงเดือดขนาดนี้เพราะว่าชิประดับ H200 เนี่ยฮะและก็ Blackwell เนี่ยคือหัวใจของ AI นะครับผมและสหรัฐเนี่ยไม่สามารถที่จะอยากให้จีนนะครับผมได้เทคโนโลยีล้ำที่สุดของโลกไปแบบง่ายๆนะครับตอนนี้เนี่ยไม่ใช่สงครามการค้าแล้วนะครับมันคือสงครามชิปบวก GPU แบบตัวต่อตัวนะครับผม ผลกระทบก็คือถ้ากฎหมายนี้ผ่านนะเพื่อนๆรายได้จากการขายชิปให้จีนของ NVIDIA เนี่ยจะถูกปิดประตูเพิ่มอีก 1 ชั้นนั่นเองนะครับแต่มันจะทำให้ยอดขายจากประเทศอื่นนะอาจจะเร่งตัวมากขึ้นนะครับเพราะว่าการ ผลิตเนี่ยถูกเบนออกจากจีนไปที่ตลาดอื่นทั่วโลกนะครับผมนี่คือเกมการเมืองที่ส่งแรงสะเทือนทั้งวงการ AI นะฮะทั้ง supply chain ของชิปเองนะครับสงครามชิปครับยังไม่จบแน่นอนนะฮะเพื่อนๆคิดว่าสหรัฐเนี่ยควรบล็อกชิปขั้นเทพจากจีนไหมนะครับหรือว่า ไม่ควรบล็อกก็อยู่ทีมไหนก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับ